พูดคุยพูดจาภาษานกไม่ว่าตะขอหรือกรงนก มิตรภาพติดปีกคบกันไม่ต้องมีชนชั้นพวกเราเป็นพ้องกันทางนั้นมิตรภาพติดปีก มิตรภาพติดปีก
รางดินเขาใช้ประโยชน์อะไรครับ
รางดินเนี่ย ครับนกเขาใหญ่เนี่ยข้างหลังกรงเนี่ยเขาจะเอามีรางแบบนี้
อ่า
จะทำด้วยไม้และขุด
ครับ
นะครับสำหรับใส่ดิน
อืม
นะดินดำที่เขา
ดินดำครับ
อืม
ทำว่าเพื่อให้นกหากินแล้วท้องมันดีท้องมันไม่ผูก
โหอย่างนี้ถ้าเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วเป็นรางดินด้วยก็ไปกันใหญ่เลยดิ
ครับ
อ้าวแน่นอน
ก็คู่อย่างเดียวคู่เมื่อกี้ก็คู่ละเจ็ดหมื่นละชั้นหนึ่งถ้ามีรางดินด้วยก็เป็นแสนน่ะดิ
อืม ก็ใช่
ก็จะไปหาขายครับ <laughs> ถ้าจะเปิดลายแพงๆก็แพงอยู่เพราะมันหายาก
โอ้โห
ไม่ค่อยทำ
เอาละครับผมมาอีกหนึ่งของสะสมนะครับไม่ใช่ว่าจะมีแต่นกเขาเล็กหรือนกเขาใหญ่นะครับผมนกหัวจุกก็มี
หัวจุกครับ
อ่า
นี่แล้วไม่ใช่ธรรมดาด้วย
อันนี้กรงฝีมือใครครับ
ครับ ของเจ๊แม่รุ่นแรกๆเลยนะไม่ใช่มารุ่นเฟ
เจ๊แม่เจ๊มามุ
จะหาใช่
แห่งปัตตานี
ปัตตานี
อันเนี้ยแกนั่งขายกับพื้นอยู่เลยใบหนึ่งห้าร้อยหกร้อยไม่ได้
หลักร้อย
ครับหลักร้อยไม่กี่ตังค์แล้วก็คุณชวานโลจยะแกซื้อมาแล้วแกก็มาถึงแกหิ้วไม่ไหวแกก็มาโยนให้ผมเอาไปเลยให้ใบหนึ่ง
ซึ่งสมัยก่อนส
ตอน ครับ
สมัยก่อนตอนที่เจ๊ทำเนี่ยผมว่าสมัยนั้นนกหัวจุกยังไม่แข่งกันเลยมั้ง
ไม่แข่งไม่แข่งไม่มี
ไม่แข่ง
ไม่มี
ไม่มีฮะไม่มีแข่งแล้วขอ
เข้ามาขายในสนามนกเขา
ฮะแล้วขอเนี่ยนะผมทำไมแกทำขออย่างนี้ผมจะไปบิดออกโดนด่าเฮ้ยนี่เอกลักษณ์แกเลยก็เลยต้องเป็นอย่างนี้มาตลอด
ใช่ เขาทำอย่างนี้เลย ดูดีๆนะ
ก็คือตั้งแต่ตะขอตั้งแต่
อ่า
จำปาตัดจำปาตัด
หัว
อ่า
อืม
รุ่นเก่าเหรอ
อ่า
อืมอืม
จำปาใช้กรรไกรตัด
ครับ เนี่ยไม่มีตอนนั้นสมัยนั้นคนไม่เล่นหรอกฮะหัวจุกเล่นไม่ได้เล่นธรรมดาคง
ใช่
สี่เหลี่ยมหัวหลิมๆ
อุ้ยขนาด ขนาดเขาเรียกอะไรอะทำมาตั้งแต่สมัยก่อนผมยังดูรู้สึกว่ามัน
อืม
คลาสสิกนะ
เออมันมันยังทันสมัยมันยังดูยังดูดีอ่ะ
มันคลาสสิกใช่ ฝีมือแกนะฝีมือ
อืม
ที่เกี่ยวกล้วยยังเป็นแบบลวดเลย
แกนะ ฮะลวดเลยเนี่ย
ลวดใช้ใช้ลวด
ยังผูก
<laughs> วินเทจจริง
นะครับสมัยก่อน
ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ๆวินเทจจริงๆ
เดิมมากๆใบนี้
ครับ
โอ้โหตอนนี้แสนหนึ่งขายไหมฮะ
เฮ้ยเอากบให้
ให้เลยเหรอขอบคุณ
<chuckles>
เออให้กูไม่ใช่มึง
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณโอ้โหรีบขอบคุณเลย
ครับ
สวยจริงๆครับ
ครับ
ขอขอเก้งได้ไหมครับ
ผมว่าตอนนั้นมีสองใบแล้วอีกใบไม่รู้อยู่ที่ใครไป
เห็น
อีกใบได้มาคู่กันเลยเหรอครับ
ฮะแต่ผมผมตอนหลังขายไปใบไปเหลือใบเดียว
ตัวนี้ไม้ตะเคียน
อ่า
ตอนเด็กๆนี่ผมหัดเล่นนกใหม่ๆนี่ก็คือความใฝ่ฝันนี่ก็คืออีกหนึ่งปมของผมที่แบบโตมาต้องมีให้ได้
อืม
ขอบคุณมากนะครับอากบวันนี้
ครับครับ
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
ครับให้ดู
ให้ดูอย่างเดียวนะ
ใบนี้จริงๆเก้งเขาจะอะไรมาแลกผมไม่รู้
อ่าเก้งก็จะเอาให้ได้ใช่ไหมครับ
จำไม่ได้
แล้วเขาก็ไม่มาพอโควิดเขาเลยเปลี่ยนเลยผมก็เก็บเลย
อ๋อ
ขอไม่ได้อะครับ
ก็เสียโอกาสนั้นไปเลยใช่ไหมครับ
เออ
โอกาสมีให้กับทุกวัน
เอาโถถมปัดชั้นสี่ชั้นห้าเลย
มีชั้นสี่ชั้นห้าเลยครับมีชั้นสี่ชั้นห้าเลยครับโอ้โหผมนึกว่าผมนึกว่าพอแค่ชั้น
มีชั้นสี่ชั้นห้าด้วย นั่นไม่ต้องถามมา
เฮ้ย
สาม
ชั้นสามนะ
เก้งเอาชั้นสี่ชั้นห้ามาแลกงูแจ้แม่เลยครับ
โถแก้วใสอะ
บุบไงมันเหมือนกับ
อ๋อบุบแตกบ้างบิ่นบ้าง
ต้องมาซ่อมอ่ะโอ้ เออ
สวยจริง
สวยงามอ่ะ
มันคลาสสิกมากเลยครับ
ใช่ครับ
อ่า
คือดอกทางของแกนุ่มเนาะอืม
เออแกจะนุ่ม
ดอกทางแกนุ่ม
แกทำอะไรของแกนุ่มนิ่มดูมันสวยเรียบเรียบ
คือผมผมมาบ้านอากบวันนี้ผมได้อะไรหนึ่งอย่างละ
ไม่ใช่ได้กรงใบเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมคิดว่า
เออ บอกก่อน
ผมคิดว่าคนคนที่จะเล่นอะไรหรือเก็บหรือสะสมอะไรเนี่ย มันต้องต้องเข้าถึงจริง
อืม
รักจริง
อืม
แล้วก็เก็บจริง
ถ้ารักไม่จริงนี่เก็บไม่ได้ขนาดนี้
ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม ถ้าไม่ได้ตามกระแสที่เขาฮิตกันน่ะแล้วก็ไป เฮโลโลไปเก็บตามเขาอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เราเก็บอย่างที่เราชอบ อย่างที่เรา
อ่า
อย่างที่เราอยากเก็บจริงๆแล้วหนึ่งอย่างพอเราเก็บมานานได้ระยะเวลามันของมันจะมีคุณค่าในตัวมันเอง
ใช่ ถูกใช่ใหม่ๆ
ใช่
ของมันจะมีคุณค่าในตัวมันเอง
ไม่มีคุณค่า กรงใบนี้ไม่มีคุณค่าเลยนะ
อืม
สวยก็ไม่สวยอะไรก็ไม่แต่ว่า
อืม
ความที่เขาบอกไปแรกๆเขาทำนะเขาพูดอย่างนี้
อืม
มันพูดไทยไม่ค่อยชัดหน่อยนะ
ใช่
ครับก็เลย
พูดได้เด็กยาวี
เก็บไว้
คือผมจะบอกเพื่อนๆว่า ของบางสิ่งบางอย่างวันนี้ราคาห้าร้อย เรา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 ซื้อมาเก็บเพราะเราชอบเราเราไม่ได้คิดอะไรเราเรามี passion ที่จะเก็บเราลุ่มหลงมัน แต่วันหนึ่งของนั้นมันดันมีคุณค่า
ใช่ใช่
มูลค่ามันเพิ่มอยู่แล้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่คือยิ่งกว่าความสุขนะผมบอกให้เลย
ใช่ใช่
ยิ่งกว่าความสุขนะเราได้มองเราได้อะไรนี่คือแบบ โอ้โห ยอมรับจริงๆครับอากบวันนี้
สักห้าพันนะสมัยก่อนหลักร้อย ห้าพันนะผม
<laughs> จะเอาให้ได้จะเอากลับให้ได้
โถยังไม่ได้เลยครับโถ
โถเอาออกไป
เห็นไหมโถเป็นรูปกบเห็นไหมกบอยู่บนใบบัวเห็นไหม
ผมเอากง ผมเอากบให้เอากบ
เออ
ไปยากแล้วเอาเอาโถเก็บไว้เอากรงมา
เออ
โอเคพอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่ที่บ้านอากบรู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆวันนี้ได้มาสัมภาษณ์ท่านนะครับวันนี้
ครับขอบคุณครับ
ก็ต้องขอขอบคุณอากบจริงๆนะครับวันนี้ที่เปิดบ้านต้อนรับทีมงานของเรามิตรภาพติดปีกนะฮะ เราก็ยังรวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับกรงและก็นกแล้วก็รวมถึงคนที่รักนกอย่างอากบอย่างนี้วันนี้ทีมงานขอขอบคุณมากครับอากบ
ใช่
ครับ
ขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีเจ้สวัสดี
ครับผม แล้วก็ อี พี หน้าจะเป็นยังไงมีอะไรให้ติดตามกันต่อ อย่าลืมติดตามกันนะครับ
รอรับชมครับ
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ
อืม
มิตรภาพติดปีกลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ดีครับ
พูดคุยพูดจาภาษานกไม่ว่าตะขอหรือกรงนก มิตรภาพติดปีกคบกันไม่ต้องมีชนชั้นพวกเราเป็นพ้องกันทางนั้นมิตรภาพติดปีก มิตรภาพติดปีก